รถมือ 2 สภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลย ไมล์แท้ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับวันนี้นะครับรีวิวเป็นรถ MPV 7 ที่นั่งคันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดสดร้อนร้อนนะครับ เผื่อลูกค้ากำลังมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะครับนัดแนะนำเป็นคันนี้เลย สภาพใหม่มากนะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ book service ครบกุญแจครบ 2 ชุดเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ All New Mitsubishi Xpander รุ่นท็อปสุด 1.5 GT ปี 2020 เลยนะครับ รถใช้งานมาน้อยนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แถมรถรับประกันศูนย์นะครับ ถึงปี 2025 เลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปคุ้มจริงนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ออกห้างมาถึง 849,000 บาทนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ โปรโมชั่นเพียง ซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วถึง 210,000 บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ผ่อนสบายสูงสุดได้ถึง 84 เดือนเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ นัดมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างของรถคันนี้นะครับ การันตีไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ คันนี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมานะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมออปชั่นของเจ้า All New Mitsu Xpander คันนี้นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรุ่นท็อป 1.5 GT ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า All New Mitsu Xpander คันนี้นะครับ รุ่นท็อปสุด 1.5 GT นะครับ ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับ กันชนหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับ ให้ดูสไตล์สปอร์ตนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ระบบไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ด้านบนก็นะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่แบบคริสตัล LED นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับ ส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED เลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรีบนำมารีวิวก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับคันนี้ใหม่มากนะครับไมล์แท้ 16,000 กิโลนะครับ ด้านฝากระโปรงหน้านะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้นะครับ Xpander นะครับแบบโครเมียมนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ2สีนะครับขนาด16นิ้วนะครับมาพร้อมยาง205 55 R16 นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ระบบเบรก ABS ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมาด้านบนนะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมนะครับไฟเลี้ยวแบบ LED เลยนะครับคันนี้ มือเปิดประตูทั้ง4ด้านนะครับแบบโครเมียมนะครับประตูคู่หน้านะครับมีปุ่มนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับตรง มือเปิดประตูได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับต่อการใช้งานนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับก็จะเป็นเบรกดำนะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ LED นะครับ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3แบบ LED เลยนะครับ ด้านกันชนหลังนะครับตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับคันนี้ สวยมากนะครับไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ รอบๆคันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ระบบถุงลมนะครับรุ่นนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยเคปล่านะครับสีเงินนะครับ ภายในออกโทนสีดำหมดเลยนะครับทั้งแผงประตูนะครับ ตกแต่งด้วยลายเคปล่านะครับ คันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ book service ครบนะครับกุญแจ2ชุดนะครับกุญแจแบบรีโมทนะครับ ด้านหลังนะครับอันนี้นะครับผู้ ก็จะมีนะครับมีแอร์นะครับ แอร์นะครับบนหลังคานะครับเพดานนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับลูกค้าพอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับผมรีบนำมารีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ การลื่นไถลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ สั่งการด้วยเสียง Siri ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ รุ่นท็อปนะครับ ต้องมี cruise control นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันบ้างนะครับคันนี้ เลขไมล์แท้นะครับ 16,274 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกอนะครับ รถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์ถึงปี 2025 เลยนะครับ ถัดมาด้านเครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด 6.2 นิ้วนะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แบบไร้สายนะครับ วิทยุ CD MP3 นะครับ DVD นะครับ AUX USB นะครับ ขณะถอยนะครับ ก็จะมีกล้องหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ กะระยะนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ปรับนะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ กว้างนะครับ MPV 7 ที่นั่งนะครับ นี่เลยนะครับ สวยครบ ออปชั่นเต็มจบที่คันนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ Mitsu Xpander รุ่นท็อป 1.5 GT คันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดการออกรถได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ EP นี้นัดลาไปก่อนสวัสดีครับ